เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ แปด ที่เราเลี้ยงปลาดุกแล้วนะครับ ทุกคนเลี้ยงในบ่อดินนะครับ นี่บ่อก็ประมาณสองเมตรครึ่งนะครับผม นี่ สองเมตรครึ่งประมาณสองเมตรครึ่งครับ เราจะ พาทุกคนมาดูนะครับว่าปลาดุก แปดวันมันจะตัวโตขนาดไหนนะทุกคนนะ แต่ผมจะเอาไอ้เนี่ยตะกร้าเนี่ยช้อนมาให้ทุกคนได้ดูนะครับผม อันนี้เราก็ผ่านมาแปดวันแล้วนะครับ ปลาดุกห้าร้อยตัว มา เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะตัวโตขนาดไหนทุกคน มาดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมนี่ข้างหน้าเราเลยครับนี่โอ้โห โอ้โหทุกคนดูนี่ นี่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  โอ้ยตัวใหญ่มากทุกคนดู นี่ตัวโตจริงทุกคนนี่แปดวันนะครับที่ผมซื้อมาจากฟาร์ม นี่ครับผม ปลาดุกแปดวัน คือตัวโตใช้ได้เลยทุกคนอ่ะไปไปไปลงไปลงไป โอ้โห มาทุกคนมา ก็ นี่ก็เป็นปลาดุก พอเราซื้อมาก็ตัวละสองบาท คือมันโตและโตแล้วแหละ ถ้าถูกกว่านั้นมันก็จะตัวเล็กนะทุกคนมันจะดูแลยากนะครับ แต่เราซื้อมาราคาประมาณนี้คือ ผมว่าโอเคนะ ฝั่งนู้นบ้าง นี่นะครับอาหารผมก็จะให้อาหารเป็นขนาดนี้ครับขนาด ถุงนี้ก็สามสิบห้าบาทนะครับทุกคนสามถุงร้อย แล้วก็โรยผักบุ้งลงไปนี่ครับผมซื้อมาสามถุงตอนนี้ก็หมดไปถุงหนึ่งแล้ว ผมก็จะให้แค่เช้าเย็นนะครับให้ไม่เยอะทุกคน ให้พอประมาณนะครับ ก็เดี๋ยวอีกประมาณ แปดวัน ประมาณสักเอ่อ วันนี้วันที่สิบ ห้านะครับเดี๋ยวสิ้นเดือนผมจะมาถ่ายทุกคนได้ดูอีกทีหนึ่ง ว่ามันจะโตขนาดไหนนะทุกคนนะถ้าสิ้นเดือนนี้ก็ประมาณสามอาทิตย์นะครับก็เกือบเกือบ เดือนหนึ่ง นี่ครับทุกคนนู่น นี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องตี๋ซีทีวีด้วยนะครับ ผมว่าสองเดือนนี่น่าจะกำลังดีนะทุกคน น่าจะขายได้แล้วแหละ ก็ลองดูครับ ตั้งแต่เราซื้อมาแปดวันนี้ก็ยังไม่ตายเลยนะครับทุกคน ดู ชอบชอบผักบุ้งผักบุ้งเพิ่งจะมาใส่นะ นี่ครับทุกคน คนได้ดู การเจริญเติบโตของปลาดุกในบ่อนี้นะครับผม โอเคครับทุกคนอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า